คุณผู้ชมฮะก็ไม่เกินจริงที่กันจอมพลังบอก เขมรเข้ามาจริงนะ
แล้วก็จุดสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยค่ะที่เขาเคลื่อนไหวไปดูที่พระวิหารหน่อยวันนี้มีภาพของรถ ขนเสบียงเข้าฐานที่วัดแก้วการขนเสบียงเข้าฐานที่วัดแก้วอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเขาไปทำอะไรแปลกๆอยู่แถววัดแก้วที่พระวิหารด้วยจำได้ใช่ไหมคะที่คุณกันจอมพลังเนี่ยเข้าไปตามบังเกอร์จุดต่างๆแล้วบอกว่าโอ้โหมันขุดดินขึ้นมานะมันสร้างเป็นสองสองสองชั้นขึ้นมาล่าสุดวันนี้รถขับเข้าไปขนเสบียงเข้าไปขนเสา
อืม
ตอสดอคอมเมนต์บ้าง
ไปด้วยเธอ
โปรเรียบขึ้นมาเลย
ทำมาทำอะไรอ่ะ
เอาขนเสาไปทำอะไรอ่ะ
หรือเขาจะไปบูรณะปราสาทเขาพระวิหารเออ
วัดเหรอปราสาทเขาเหรอ ขนเสาไปน่าจะเอาไปเสริมฐานหรือเปล่าเพราะว่าไม่ใช่มีแค่ภาพขนเสาขึ้นไป
ที่หลัง บอลขนเสาเต็มรถเลย
เขาเจาะหินแล้วนะคะระเบิดภูเขาเผากระท่อมที่ก่อนหน้านี้คุณกันบอกว่าโอ้มันเจาะภูเขาเป็นบังเกอร์ล่าสุดเขาเจาะอีกแล้วค่ะ
กำลังมาเลยสองคัน คันที่สอง เจาะหินอย่างคักเลยง่ายงองเลย
มีคลิปออกมาเห็นบอกว่าฝุ่นที่เห็นคือควันจากการเจาะหิน
เห็นปะไอทวนทวน
และพื้นที่ตรงนี้คือ วัดแก้วจ้ะ
เอา
กี่ฝุ่นตลบ
ทางขึ้นเขาพระวิหาร เจาะหินจนฝุ่นตลบและบอกมีสายเคเบิลโดรนเขมร
วัดแก้ว
เขาเรียกว่าอะไรพาดอยู่บนฟ้านี
สายเคเบิลโดร่นครับ
นี่ ออกเป็นโดรนที่แบบบังคับมือแล้วปล่อยไปใช่ไหม
เคเบิลโดรนเขมร
ใช่มีสายไง
นี่ เคเบิล นี่สายเคเบิลโดรนครับ เคเบิลโดรนเขมร นี่ เคเบิล มันป้องกันการต่อต้านโดรนเนาะมันใส่สายป่ะโดรนแบบใส่สาย อืม เจาะหินอย่างคักเลยง่ายงองเลย เห็นป่ะไอทวนทวน กี่ฝุ่นตลบ วัดแก้ว
อืม
คุณผู้ชม
นี่ไงวิธีที่เขาทำบังเกอร์เจาะเข้าไปในผาหินทำแบบนี้ไง
แล้วถ้าสมมติว่าจะมาอ้างว่าอ๋อกำลังบูรณะวัดแก้ว
นี่ไม่ใช่วัด
นี่ไม่ใช่วัดนี่คือหน้าผา
เออ
แล้วใครก็ไม่รู้ชอบไปแซะไปแงะ ภูเขา แล้วก็ไปสร้างเป็นบังเกอร์ทำเป็นช่องผากันคุณฟ้าคุณจำได้ใช่ไหมไอ้พวกบังเกอร์พวกนี้คุณผู้ชมจำได้เนาะ
จำได้ค่ะ เออ
เป็นบังเกอร์อันใหม่อันบังเกอร์เนี่ยอยู่ตามชะง่อนผาต่างๆเมื่อชะง่อนผาธรรมชาติโดนเราบึ้ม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 ไปหมดแล้วในรอบธันวาคมที่ผ่านมา สิ่งที่เขมรทำแม่วิริยะอุตสาหะอดทนจริงๆเลยเพราะคุณ
อืมอืมอืม
เจาะฮะ ในเมื่อมันไม่มีชะง่อนเราก็ทำชะง่อนขึ้นมาเองได้
เจาะเข้าเป็นช่องบ้างเขามุดเข้าไปซ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นแบบนั้นแล้วเมื่อตรงวัดแก้วเคลียร์แล้วสร้างบังเกอร์แล้วเอ้า ปราสาทเขาพระวิหารล่ะเป็นยังไงบ้าง
อืม เคลียร์แล้วเหมือนกันไง
เคลียร์แล้วเหมือนกันคุณผู้ชมฮะติดตามรายการเขมรสตรอเบอรี่อะไรเพราะวันนี้คุณผู้ชมฮะมีเขาบอกมีพาขึ้นไปดูนะ
อ่า
ขนปืนใหญ่ออกไปแล้วใช่ไหมจ๊ะคุณผู้ชมฮะคนไทยเราจะไม่ได้เห็นภาพปืนใหญ่
ไม่ได้ไม่ได้
ลูกกระสุนที่อยู่ในปราสาท
อืม
ตัวช่องต่างๆที่ทำเป็นคูเลตไม่มีฮะเพราะเขาเคลียร์ออกไปหมดแล้วสิ่งที่เห็นคือความเศร้าใจของคนเขมร
ก้มกราบเลยล่ะ
ลองดูฮะ
ក្នុងទាំងបថុយប្រឋានដើម្បីចង់ឃើញចង់ដឹងផ្ទាល់ភ្នែកនៅទុក្ខលំបាករបស់វរៈកងទ័ពជួរទល់មុខពិតប្រាកដខ្ញុំនឹងដាក់សំឡេងរៀលឲ្យបងប្អូនបានស្ដាប់ឮនៅសកម្មភាពដែលខ្ញុំដើរចូលហើយនេះសុទ្ធតែគ្រាប់មិនទាន់ផ្ទុះ
យើងគ្រាន់តែចេញទៅលោតទៅយើងថតមកបានតែយើងមិនចាំចុះទៅដល់ក្រោមទេ
អូមិនបាច់ទេមកកុំឲ្យទៀកគ្នាច្រើន ទេទៅ តែពីរនាក់
ហ្នឹងហើយ ទៅតែ ខ្ញុំពីរនាក់បាយបានហើយ
ណាឲ្យបងទៅ
បីនាក់បីនាក់។
បងខាងបងគាត់គាត់។
ពេលហ្នឹងពិភាក្សាគ្នាថាឲ្យទៅច្រើនគ្នាទេខ្លាចមានបញ្ហាអីហើយបើឈើរីវិញប្រាប់ថាបងបាច់ទៅទេខ្ញុំនៅតែចង់ឃើញឃើញការរំលោភបំពានលើបេតិកភណ្ឌពិភពលោកនៃប្រាសាទព្រះវិហារទេនេះគឺជាការរំលោភបំពាននេះគឺជាត្រង់សេគឺជាគ្រឿងចក្ររបស់ភាគីថៃក្នុងនាមជាកូនខ្មែរបានត្រឹមតែឈរមើលគេរំលោភបំពានតើឈឺទេកំឡុងពេលច្បាំងគ្មានអ្នកណាលើអ្នកណាទេក៏ប៉ុន្តែគ្រាន់តែបទឈប់បាញ់ភ្លាមអ្នកឯងធ្វើចរិតទៀលមកពាត់យកតែម្ដងពេលដែលខ្ញុំឈរមើលគេខ្ញុំគ្មានអារម្មណ៍ខ្លាចសូម្បីបន្តិចព្រោះក្នុងទ្រូងរបស់ខ្ញុំវាពោពេញទៅដោយកំហឹងការឈឺចាប់ដែលមិនអាចបំភ្លេចបានក្នុងនាមជាឈាមខ្មែរ
พอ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 
อ่ะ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 
เจ๊
อะไรอะ
ถ้าเจ๊อะ ฉลาดพอเจ๊เปิดทุบโต๊ะข่าวดูนะเจ๊จะได้ไม่โง่แล้วบอกเนี่ยคือการลุกลานจะบ้าเหรอเจ๊
มรดกโลก
มรดกโลกใครจะไปลุกลานและเนี่ยทหารไทยลุกล้ำมาลุกลานปราสาทเขาพระวิหาร
นู่น
เจ๊เจ๊ดูแผนที่ไหมข้างๆปราสาทพระวิหารนะเจ๊มันจะมีผาหมออีแดงไทยอยู่ตรงนั้น
เออ
แล้วผาหมออีแดงโดนอะไรอะโดน บี เอ็ม สองหนึ่งที่เอาไปตั้งบนปราสาทพระวิหารยิงมาไง
ยิงมา ยิงมาจากปราสาทเนี่ยจ้าเนี่ยยิงมาจากแถวเครนแถวอะไรของเธอนี่แหละจ้า
เออเจ๊เจ๊จะหน้าวอกอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะเจ๊ต้องมีความรู้หน่อยเพราะอะไรอาทีมงานเปิดภาพที่ผาหมออีแดงดูหน่อย
เออ ค่ะ
เพราะวันนี้คุณผู้ชมฮะ ทั้งหมดทั้งมวลคือมันก็เละไปหมดเลยเหมือนกันนะ
อืมอืม
ผาหมออีแดงอ่ะในสิ่งนี้เนี่ย
คือฝั่งนู้นน่ะเขาก็ตั้งปืนอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเลยตรงพระวิหารเลยสูงกว่าด้วยใกล้กันด้วยก็ยิงถล่มลงมาเหมือนกันอันนี้ก็ของจริงอันนี้ไม่ต้องขนอะไรทิ้งเลยนะ
ไม่ทิ้งเลย
เมื่อสักครู่เนี่ยที่เจ๊เนี่ยถ่ายออกมาจากเขาตรงนั้นแล้วเห็นผาเมาอีแดงเราใช้อะไรเราก็ยังตั้งเอาไว้ตรงนั้นล่ะค่ะไม่เหมือนทางฝั่งของบ้านเจ๊เคลียร์ของก่อนจัดฉากเสร็จสับเรียบร้อยก่อน
นี่ นี่อันนี้คือภาพจริงเลย
เออ
จากบ้านฉันและรถทหารไปเขาก็ต้องไปซ่อมไปสร้างในสิ่งที่
ใช่
บี เอ็ม สองหนึ่ง มันพังมาหรือยังไงหรือไทยไม่มีสิทธิ์ทำอะไรเลยเขมรตอกบังเกอร์ขนปูนเทคานได้อย่างเดียวงั้นเหรอ
ทำได้อย่างเดียว เมื่อวานคุณกันไปที่สระแก้วเนื่องในวันกองทัพไทย
อ่า
เออได้เหรียญเกียรติยศอะไรด้วย
อู้เต็มตัวเต็มหน้าอกไปหมดแล้วมั้งถ้าจะประดับจ่ริงอะ
แต ภารกิจกันจอมพลังไม่หยุดเพียงเท่านั้นค่ะเปิดคลิปเก่าขึ้นมาทีที่ธมอดาซิตี้จีนเทารื้อรั้วลวดหนามไทย
เอาก็ตอนนั้น
ยามน้ำหน้ากันเหลือเกิน
ก็ตอนนั้นนาวิกไปบุ้มบ้อมอะไรก็โอ้โหปฏิบัติการ
อ่ะถูกต้องถูกต้องและทีเนี้ย
ทั้งหมดแล้วไม่เหรอ
คลิปที่เปิดเผยออกมาก็คืออ้างว่ากลัวเขมรจะเข้ามาขโมยของ ทันไหมเอ่ยร้านค้าของจีนเทาอ่ะที่ไปรื้อรั้วตรงธมอดาแล้วทางนาวิกโยธินก็ชี้แจงบอกไม่มีอะไรเราไปตรึงกำลังใหม่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดวันนี้ผู้ชายคนนี้ก็เลยต้องมาค่ะ กันจอมพลังไปถึงธมอดาซิตี้
เฮ้ย
เข้าไปดูสถานที่เลยเพื่อที่จะไปดูว่า ต้องกั้นไหมไอ้ตู้คอนเทนเนอร์เหมือนที่สระแก้วต้องกั้นไหม
เออ
ต้องทำไหมถ้าทำผมพร้อมที่จะให้ความร่วมมือเขาไปถึงที่นู่นแล้วนะคะผู้ชายคนนี้
โอ้นี่ของเสริมอยู่ครบอยู่ครบ
เปิด นี่คือภูวิลล่า
โอ้โห
ที่ทำมา
แต่ผมตู้ เงินมันเยอะจนมันทำ ไว้อะไรถ่าย
ก็ได้อยู่นะ ดูมันก็ได้อยู่นะ ความกว้างมันความกว้างมันเท่าไหร่
ตู้หนึ่งหกเมตร
นี่ นะเราต้องวางข้างในนะ
มันทำถนนดีมาก
แล้วของตู้ ของ ของกองทุนของ
กองทุนอะไรที่
ไอที่ประฟ้าอ๋อมาหญิงไปหญิง สองตู้เลยที่ก็เอามาลงทำสัญลักษณ์
แล้วลูกปูพรมลูกปูพรมมามีบ้างไหม
ได้ได้ อะไรนะ
ลูกป้องกันปูพรมเนี่ยลูกใหญ่ๆเนี่ย
ไม่ไม่มีถ้าถ้าให้กันมีก็ได้เดี๋ยว
ถามว่าวี่แววรอบที่สามเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นไหมมันมีโอกาสเกิดอ่ะพอรอบแรกจบอีกเป็นไงมีคนบอกโอ้ไม่มีแล้วรอบสองไม่มีแล้วมันก็เกิดขึ้นอีกเราจะรู้ได้ยังไงครับว่ารอบสามจะไม่เกิดผมเนี่ยไปเห็นมาหลายจุดเพราะผมยังเนี่ยเดินทางไปหกจังหวัดแล้วนะในระหว่างที่หยุดเนี่ย ทุกคนรู้เปล่าว่าเขมรเนี่ยก็เร่งสร้างบังเกอร์นะพัฒนาขึ้นมาใหม่แล้วเขมรเนี่ยเรื่องก่อสร้างเก่งมากนะครับใช้เวลาสั้นแล้วทำออกมาดีนะบางจุดขุดลงไปใต้ดินบางจุดนี่มีคานรับอย่างดีนะหลายที่ผมเห็นโอ้ยรถแมคโครฝั่งเขมรนี่อยู่ห่างเราไม่เกินห้าสิบเมตรเองนะเขาเร่งทำฐานให้เราเห็นเห็นเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เรา
ฮะวันนี้ต้องก็ต้องฟังเขาอะผู้ชายคนนี้เพราะ
อืม
เขาได้ไปในจุดในที่เราเข้าไปไม่ได้สื่อมวลชนเข้าไปไม่ได้แล้วมองไม่เห็น
อืมอืม เข้าไม่ได้ ค่ะ
ข้อมูลสำคัญวันนี้ที่การจอมพลังบอกคือ รั้วลวดหนามหีบเพลงถัดออกไปห้าสิบเมตรบังเกอร์เขมร
มันตั้งแล้วนะ
ตั้งใหม่แล้ว บังเกอร์เขมรขุดใหม่แล้วเอาคานไปตั้งแล้วเอาเสาไปลงแล้วห่างจากเราห้าสิบเมตรแล้วแบบนี้มันหยุดไหมอะ
อืม
ไม่หยุดฮะ เพราะฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ
อะไรคะ
นี่เสื้อเกราะกันพิการเหรอ
ใช่แต่ติดเอ่ออาร์มอะไรติดเอาไว้
อ๋อไม่ใช่ลูกเสือสำรองเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหนี่คือเหรียญเกียรติยศแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยเขามอบ
แต่ละหน่วยเขามอบให้